การแปลงเลขอารบิกเป็นเลขไทย สามารถทำได้ทั้งใน Microsoft Word แล้วก็ใน Microsoft Excel การทำใน Microsoft Word นั้นสามารถใช้ฟังก์ชัน สอง ฟังก์ชัน คือแปลงระหว่างเลขอารบิกเป็นไทยและเลขไทยเป็นเลขอารบิก แต่ถ้าเป็นใน Excel จะมีการกำหนด format ของเซลล์เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ตัวเลขที่อยู่ในเซลล์ต่างๆ เป็นเลขไทย เรามาดูการแปลงสำหรับ Microsoft Word ผมก็จะ Copy ฟังก์ชัน สอง ฟังก์ชันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะเปิดโปรแกรม Microsoft Word นี่เป็นตัวอย่างข้อมูลที่ผมคิดว่าจะทำการแปลง แต่ว่ายังไม่ทำ จะต้องไปสร้างมาโครก่อนนะครับ ก็เข้าไปที่มาโคร เสร็จแล้วก็พิมพ์ชื่อฟังก์ชันที่ต้องการเข้าไปนะครับ หรือไม่ก็พิมพ์อะไรชั่วคราวไปก่อน ผมพิมพ์ตัว N เข้าไปแต่ว่าเราไม่ใช้นะครับ แล้วก็ลบทิ้ง จากนั้นก็ paste สิ่งที่เรา copy ไว้ในใจนะครับ เพียงเท่านี้เราก็ได้ฟังก์ชันของมาโครจำนวนสองฟังก์ชัน ฟังก์ชันแรกชื่อว่า Arabic to Thai ฟังก์ชันต่อมาคือ Thai to Arabic จากนั้นก็ทำการเซฟ แล้วก็ปิดตัว <coughs> Visual Basic ไปนะครับ จากนั้นถ้าผมจะแปลงจาก Arabic เป็นไทย ผมก็เพียงแต่เลือกเครื่องมือ เลือกมาโคร แล้วก็เลือก Arabic เป็นไทย แล้วก็กดเรียกใช้เรียบร้อยครับ อย่างรวดเร็ว มีเท่านี้ก็เซฟไฟล์ใน Microsoft Word ได้แล้ว ส่วนในโปรแกรมของ Microsoft Excel นะครับ ถ้าเรามีข้อมูลอยู่นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดรูปแบบของเซลล์ได้ แต่เราจะต้องไปคัดลอกโค้ดที่จะใช้ก่อนนะครับ ก็คือ D ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ หนึ่ง E ตัวนี้นะครับ คัดลอกไว้นะครับ เป็นรูปแบบเซลล์สำหรับ Excel จากนั้นถ้าในตัวข้อมูลเรามีอยู่นะครับ หรือไม่มีก็แล้วแต่ ถ้ามีอยู่เช่น หนึ่ง สอง สี่ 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 ห้า ห้า อันนี้คือเป็นเสียบตัวเลขนะครับ เราก็จะเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไปที่รูปแบบเซลล์ ในส่วนของแบบกำหนดเอง นี่คือตัวเลขนะครับ แล้วก็กำหนดเข้าไปตรง General นี้เปลี่ยนนะครับ เป็นข้อมูลที่เราคัดลอกไว้ก็คือ นี่คือฟังก์ชันที่เราใช้แปลงนะครับ และกดตกลงเรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้ข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะครับ เมื่อ Enter ก็จะกลายเป็นเลขไทยทั้งหมด นี่คือวิธีการแปลงตัวเลขทั้งหมดจากตารางใน Excel ครับ ถ้าต้องการข้อมูลเหล่านี้ก็เข้ามาที่ ยู อาร์ แอล ตัวนี้ได้นะครับ ทา ดอท คอม สแลช บล็อก สแลช บุรินทร์ สแลช หนึ่งสี่เก้าหก ก็จะพบข้อมูลที่ท่านได้เห็นนี้ครับ